รู้สึกเศร้าใจ ว่าทำไมประชาชนคนไทยถึงได้มาถามว่ามันเป็นศิลปะหรือเปล่า ทำไมเราถึงถูกเขาหลอกง่ายขนาดนั้น ทำไมการแสดงแบบนี้ถึงทำให้เรา เข้าใจว่ามันเป็นศิลปะได้และสามารถอ้างเอาศิลปะมาบังหน้าได้ นะครับการประกวด Thailand Got Talent ของอังกฤษก็ดีหรือของอะไรก็ซื้อมาอะไรก็ดีนะครับมันเป็นธุรกิจนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเป็นการแสดง นะครับทุกอย่างเป็นการแสดงมาแข่งขันการแสดงเพื่อจะให้หาคนที่มี talent นะครับ ซึ่งน่าจะตรงกับคนไทยว่า talent มั้ง <laughs> นะครับเพื่อให้คนดูอะครับสนุกสนานนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ถาวรถามผมครั้งแรกก็คือ เขามาแสดงให้เราดูครับ และถามผมว่าผมชอบไหมชอบครับ คนมาเปิดนมแล้วก็เอานมไปถูๆผ้าใบให้เราดูเนี่ยชอบครับ ไม่ใช่ไม่ชอบนะครับชอบนะครับแต่อย่า อ้างว่ามันเป็นศิลปะอ้างว่ามันเป็นโน่นเป็นนี่มันเป็นการแสดงก็บอกว่านี่คือการแสดงของผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกไหมครับรวมทั้งผู้เป็น เรียกภาษาอังกฤษแล้วกันนะ commentator ก็ควรจะ บอกเขาว่านี่คือการแสดงชนิดหนึ่งนะครับแต่ปรากฏว่าเขาใช้คำว่าศิลปะมาบังไว้นะครับก็เลยเกิดคำถามเกิดปัญหาเพราะใช้คำว่าศิลปะนี่แหละ เพราะยังไงก็ตามครับถ้าผมไม่ดูถูกคนไทยเกินไป ผมว่าคนไทยไม่น่าจะ ยอมรับ ว่าอันนี้มันเป็นศิลปะ โดยไม่ต้องไปถามใคร นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือการแสดง และที่อาจารย์ถาวรบรรยายเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ใครเขียนมาเก่งมากเลยชัดเจน นะครับรู้เลยว่าเป็นอะไรแล้วอ่านทั้งหมดปุ๊บรู้เลยว่านี่คือการยั่วยุกามอารมณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นไม่ว่าจะการเปิดนม นะครับอันนี้มีความผิดมหันต์นะครับ ถ้าคุณเอางานการแสดงแบบนี้ มาออกสู่สาธารณะโดยผ่านจอทีวี ปรับ 500,000 บาทน้อยมาก นะครับควรจะทำโทษให้หนักหนาสาหัส แล้วควรจะหาโอกาสอันนี้แหละครับที่จะอธิบายเรื่องศิลปะให้คนเข้าใจเสีย ว่ามันไม่ใช่ใครจะทำอะไรก็ได้แล้วเป็นศิลปะ แล้วเลิกเอาศิลปะเนี่ย มาบังส่วน ต่างๆของคุณเสีย นะครับอันนี้คือนี่คือเรื่องศิลปะเท่าที่ผมรู้ นะครับเรื่องธุรกิจ เขาดูถูกคนดูมาก นะครับทีวีบ้านเราดูถูกคนดูทุกช่องทุกรายการ ไม่เคยยกย่องคนดูเลย นะครับไม่เคยคิดว่าคนดูเขาก็มีความรู้นะ คือคนดูโง่หมด นะฮะดูถูกหมดนะครับพูดก็ยังดูถูกเลยอ่านข่าวยังดูถูกเลยครับ ดูถูกหมดแหละครับรายการแล้วไม่เคยมีรายการ ศิลปะอยู่ในรายการทีวีประเทศนี้เลย นะครับ ท่านชี้มาสินะครับท่านชี้มาให้ผมก็ได้ว่าใครบอกว่ามีรายการศิลปะ เช่นไทย PBS มีสอนศิลปะ นั่นวาดรูปครับสอนวาดรูปไม่ได้สอนศิลปะ ไปชื่นชมการวาดรูปวาดต้นไม้เหมือนวาดทิวทัศน์เหมือนวาดไม่ได้บอกเรื่องศิลปะเลย ศิลปะไม่ใช่การวาดรูปนะครับ ใครก็วาดได้นะครับวาดอะไรก็ได้แต่มันเป็นศิลปะหรือเปล่ารู้จักศิลปะหรือเปล่า นะครับปัญหาของเราคือสื่อนะครับอันที่สองที่ผมอยากพูด นะครับสื่อบ้านเราไม่มีเลยครับหนังสือพิมพ์ก็ดีนิตยสารก็ดีแม้แต่หนังสือที่ว่าด้วยเรื่องศิลปะ ก็ยังไม่พูดเรื่องศิลปะเลยครับ พูดถึงแต่ตัวศิลปินที่เก่งกาจสามารถไปต่างประเทศเรียนจบมา โอ้มีงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ได้ไปแสดงที่โน่นที่นี่ขาย10 ล้าน20 ล้านไม่เคยพูดเรื่องศิลปะเลย นิตยสารศิลปะนิตยสารแฟชั่นที่มากมายก่ายกองนิตยสารโป๊ ทั้งหลายที่ยั่วยุกามอารมณ์ไม่มีเลยครับ สื่อทีวีทุกช่องทุกชนิดหนังสือพิมพ์รายวันทุกชนิดมี20หน้า คุณเคยเห็นสักคอลัมน์ไหมล่ะครับ ที่ให้เรื่องศิลปะ ไม่มีเลยครับ นี่คือเหตุสำคัญที่ทำให้ทุกคนดูรายการนี้แล้วถามว่ามันเป็นศิลปะหรือเปล่า นะครับผมไม่อยากดูถูกประชาชนคนไทยว่าไม่รู้ศิลปะ แต่ผมอยากบอกว่า บ้านเราเรื่องศิลปะ ไม่ได้สอนกันเลย ทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้ผมท้าได้เลยว่าเมื่อตอนคุณตั้งแต่เด็กคุณเรียนวาดเขียนทุกคน คุณไม่เคยเรียนเรื่องศิลปะเลย คุณไม่เคยรู้จักศิลปะที่มันมีมาเป็นพันๆปีเลย แต่คุณต้องวาดแจกันดอกไม้ให้ได้ ให้เหมือนคุณต้องวาดดอกไม้ทุกคนต้องวาดดอกไม้ไม่รู้ทำไมไปบังคับให้วาดดอกไม้ทำไม นะครับทุกคนในห้อง40คนก็จะมีสักคนหรือ2คนวาดเป็น นะครับก็พอวาดเป็นดอกไม้เป็นแจกันบ้าง แต่ส่วนนั้นก็ ไม่ได้เรื่องเลยนะครับแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งต้องเรียน มีทุกอาทิตย์ เสียเวลาไปกับการวาดดอกไม้ นะครับตลอดตั้งแต่ประถม อนุบาลไปจนถึงมัธยม นะฮะ นี่คือความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้ประชาชนไทยไม่รู้จักศิลปะ แล้วก็ มีคนพยายามนะครับที่จะสร้างให้ศิลปะ สร้างหลักสูตรให้ได้เรียนศิลปะ แต่ก็ล้มเหลว มีการเกณฑ์ศิลปินมีการอะไรไปร่างหลักสูตรมีอะไรต่างๆเพื่อจะให้เรียนศิลปะจริงๆกันเสียทีไม่ใช่เรียนวาดรูป นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการศึกษาของไทย รวมไปถึง เมื่อเรารู้ว่าอันนี้อนาจารหรือไม่อนาจารเราก็ไม่รู้เรื่องเพศอีก เรื่องเพศเราก็ปิดบัง ทีวีเรื่องเพศก็ไม่มี อธิบายไม่ได้เพราะเป็นเรื่องความลับเรื่องเพศต้องเป็นเรื่องความลับต้องแอบทำไม่สามารถทำอย่างเปิดเผยได้ นะฮะพ่อแม่กอดกันให้ลูกเห็นก็ไม่ได้ ประเทศนี้ จูบกันหอมกันก็ไม่ได้ ลูกแก้ผ้าวิ่งเล่นอายุ5 ขวบนะครับ อาบน้ำอยู่ วิ่งหนีแม่วิ่งตามแม่ต้องตะโกนว่า เฮ้ยมาใส่เสื้อผ้าก่อนมันโป๊ไม่มีใครเลยนะมีแม่กับลูก2 คน โป๊มันโป๊มันโป๊ลูกใส่เสื้อก่อนเนี่ยครับคำนี้แหละยัดหัวว่าโป๊ ทุกอย่างโป๊หมดถ้าแก้ผ้า แทนที่จะสอนว่าแก้ผ้าแล้วแทนที่จะสอนร่างกายเขาว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงตาเขาใช้ประโยชน์ยังไงสวยยังไงมีคิ้วยังไงแขนเขาเป็นยังไงขาเป็นยังไงก้นลูกเป็นยังไงนะฮะนมลูกเป็นยังไงโตมามันจะเป็นยังไงสอนไปตามอายุใช่ไหมครับ เขาก็จะ เกิดความงามกับร่างกายเขา ให้เขาเคารพร่างกายเขาทีนี้เวลาเขาไปแก้ผ้ากับใครเนี่ยมันก็ไม่โป๊ไง เขาก็โชว์ความงามของร่างกาย เพราะร่างกายมนุษย์คือสิ่งที่งามที่สุดในโลกแล้วนะครับไม่มีอะไรงามเท่ามนุษย์แล้ว เสือก็งามไม่เท่าม้าก็งามไม่เท่า เขาให้มนุษย์แล้วครับเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นเราต้องสอนอันนี้ครับทำยังไงเราถึงจะเห็นร่างกายเราเนี่ยงามที่สุดในโลกแล้วรักร่างกายเรา ถ้าเรารักร่างกายเราเราเห็นว่ามันเป็นสิ่งสวยงามเนี่ย เราจะไม่มีคำว่าโป๊เราจะไม่มีคำว่าอนาจารเราจะไม่มีคำว่า แต่เรื่องเพศมันก็จะมีเรื่องดำกับขาว ความดำมันก็เกิดจากกิเลสตัณหาอะไรของมนุษย์ที่มันมากับมนุษย์มากับสัตว์เพราะเราถูกสอนให้ เรียกว่าอะไรล่ะครับ ไม่อยากพูดว่ามีเพศสัมพันธ์มันเชย พูดว่าเอากันก็หยาบไป <laughs> ตกลงไม่รู้ว่าจะพูดอะไร สร้างเผ่าพันธุ์ ใช้คำนี้ก็แล้วกันครับ ทุก สัตว์ในโลกสร้างเผ่าพันธุ์หมด หมาก็ต้องสร้างเผ่าพันธุ์ให้มีหมาเยอะๆให้มีสิงโตเยอะๆมีช้างเยอะๆเพื่อจะได้เป็นใหญ่ในที่ที่ของตัวเอง มนุษย์ก็เช่นกันครับเกิดมาก็สร้างเผ่าพันธุ์ เพราะฉะนั้นต้องสอนเรื่องนี้ครับเรื่องสร้างเผ่าพันธุ์ สอนให้เขามีศิลปะในการสร้างเผ่าพันธุ์ มนุษย์ต่างจากสัตว์ตรงนี้นี่เองครับ ถ้าสอนตรงนี้ได้ออกตรงนี้ได้พูดตรงนี้ได้ ผมคิดว่า รายการอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นในประเทศนี้